ทำ IF แล้วหิวตอนดึกเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำ IF เริ่มต้นเข้าสู่ IF 16/8 และ 18/6 ทันที แต่ถ้าเรารู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร และแก้ตรงจุด เราก็จะทำ IF แล้วเห็นผลลัพธ์ 6 สาเหตุนี้ทำให้คุณหิวตอนดึกมา checklist กันค่ะ 1. กินโปรตีนไม่เพียงพอในช่วงเวลาที่กิน โปรตีนช่วยทำให้เราอิ่มนาน ควบคุมระดับน้ำตาล ลดความอยาก แต่ถ้าเรากินคาร์โบไฮเดรตที่มากกว่าโปรตีนทำให้ระดับน้ำตาลสวิงและหิวตอนดึกได้ 2. เลือกทาน carb เชิงเดี่ยว พวกข้าวขาวขนมปังขาวของหวาน carb เชิงเดี่ยวดูดซึมเร็วมากทำให้น้ำตาลขึ้นไวตกไวหิวเร็ว โดยเฉพาะตอนกลางคืน 3. ไม่ได้กินไขมันดีร่วมด้วยในมื้ออาหาร เช่นอะโวคาโด ไข่ไก่ปลาถั่วทำให้เราอิ่มนาน 4. ทำ IF พร้อมกับออกกำลังกาย แต่กินพลังงานไม่เพียงพอ โดยเฉพาะสายออกกำลังกายตอนเย็นออกเสร็จแล้วไม่เพิ่มปริมาณอาหารพอไม่เพิ่มร่างกายก็ต้องการสารอาหารก็ส่งผลทำให้เราหิวตอนดึกได้ ข้อ 5 พักผ่อนน้อยเครียดสะสมฮอร์โมนความหิวจะหลั่งออกมามากตอนกลางคืน ถ้าเราเครียดและนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะส่งผลทำให้เราอยากกินของหวานตอนดึกค่ะ ข้อ 6 ช่วงแรกของการปรับตัว 1-2 สัปดาห์ ร่างกายยังไม่คุ้นชินในการใช้ไขมันจะรู้สึกหิวเป็นช่วงๆ ต้องใช้เวลาให้ระบบเผาผลาญสลับใช้ไขมันให้คล่อง ถ้าใครมีเป้าหมายในการลดนอนอและลดระดับน้ำตาล ลดภาวะดื้ออินซูลิน ทางออกนี้คุณปรับได้เลยค่ะ 1. ให้เพิ่มโปรตีนและไขมันดี ถ้าเรากินในมื้ออาหารไม่เพียงพอเจ๊มีตัวช่วยค่ะ เป็นโปรตีนจากธัญพืช ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วขาว เป็นโปรตีนไทไฮโดรไลซีดสามารถนำไปใช้งานได้ทันที ไม่ต้องรอกระบวนการย่อย ทานคู่กันกับ HP กรดไขมันดีโอเมก้า 3 จากผงไข่แดง ที่มีทั้ง DHA และก็ EPA ข้อที่ 2 ลด carb เชิงเดี่ยวแล้วเปลี่ยนมากิน carb เชิงซ้อนแทน พวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือพืชตระกูลหัว เผือกฟักทอง มันหวาน ข้อที่ 3 เช็คการนอน อย่านอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมง ไม่งั้นระบบฮอร์โมนของเราจะรวนได้ ข้อที่ 4 ถ้าหิวมากและปวดหัว แสดงว่าเราลงสูตร IF ที่อดนานจนเกินไป เราควรปรับสูตรให้เหมาะกับเรา เริ่มต้นที่ 12/12 หรือ 14/10 ก่อน แล้วค่อยเข้า 16/8 นะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามเจี๊ยบไว้นะคะ ถ้าคุณอยากทำ IF ลดดอนอได้จริง ลดน้ำตาลได้จริง และระบบเผาผลาญการทำงานไม่พัง ไม่กลับไปโย เจี๊ยบผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ชะลอวัยฟื้นฟูสุขภาพ โภชนะบำบัด ใครที่สนใจสั่งซื้อกรดอะมิโนโปรตีน และกรดไขมันดี ติดต่อเจี๊ยบที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ